ทั้งสองทีมเลยเข้าใจไหมทั้งสองรุ่นเลย
เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Rugby International School นะครับ ที่เขาไม้แก้วชลบุรีนะครับ ใกล้ๆพัทยานะครับ วันนี้เรามีนัด
เข้าใจนะเดี๋ยวรุ่นเล็กอยู่ตรงนี้ก่อนโค้ชค่อยบอกว่าชุดแรกใครเล่นบ้าง
เตะ กระชับมิตรนะครับ ระหว่างโรงเรียน รักบี้นะครับ International School
พอ โค้ชบอกว่าใครเล่นบ้าง
แล้วก็มีอีกทีมนึงด้วยแต่จำชื่อไม่ได้นะครับ
ชุดนั้นวอร์มอีกชุดไม่ต้องวอร์ม
เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้โค้ชกำลัง
แค่ยืนดูเฉยๆพอเหลืออีก5 นาทีโค้ชจะให้ไปวอร์มเพื่อจะเล่น
แบ่งทีมนะครับก็มีเด็กเล็กเด็กโตนะครับ เราก็ดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผู้ปกครองก็ มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับตอนนี้ก็นัดกันไว้
โอเค รุ่นเล็กอยู่ตรงนี้ก่อน
9 โมงเช้า
รุ่นโตมานี่
นะครับ ตอนนี้โค้ชกำลังวางแผน
กลางหนึ่ง เตะ หน้าเป้า ดูอย่างนี้นะ ดู เวลาเล่น เอาเกมลุกก่อนเอาง่ายๆโค้ชไม่พูดเยอะเกมลุกสมมติประตูเล่นจากประตูสมมติถ้าไม่มีคู่ต่อสู้มา mark อย่างเงี้ย สมมติคู่ต่อสู้อยู่อย่างเงี้ย สองตัวนี้ถ่างกองหลัง เล่นสั้นได้เล่นสั้นเสร็จสองตัวนี้ทำอะไรไม่ต้องเลี้ยงไปหาเขาเราส่งจากข้างบนไปก่อนเราส่งให้ข้างบนไปก่อนเข้าใจไหมให้บอลเคลื่อนไปข้างบน สมมติกองหลังดูมีไนท์มีต้นน้ำเนี่ย พี่กันไปอยู่นู่น ไนท์ต้นน้ำน้ำมนต์อย่างเงี้ย แต่ถ้าเขา mark ประตูเตะไปข้างบนเลยก็ได้เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหม ทีนี้เกมลุกถ่างกว้างๆ ทั้งปีกเห็นไหมหน้าขยับเชด อันดาหรือใครแม็กดีหรือใครเล่นอย่าอยู่กับที่เวลาบอลอยู่จากประตูเราขยับอย่างนี้หน่อยเมสซี่ขยับอย่างนี้หน่อย ปีกสองข้างเนี่ยอย่าไปหุบให้เขา mark อย่างนี้ เข้าใจไหมเกมลุกถ่างกว้างๆเขาจะได้ส่งง่ายๆสมมติบอลออกจากประตูมานี่เขาสามารถส่งไปนี้ได้เข้าใจไหม เอาคร่าวๆนี่เกมลุกทีนี้เกมลุกพอบอลขึ้นไปข้างบนแล้ว หลังสองตัวเนี่ยไม่ต้องยืนหลังดันขึ้นมากลางสนาม มาเก็บตกเข้าใจไหม
ตอนนี้ก็กำลัง brief รุ่นเด็กนะครับ brief รุ่นเด็ก
ทีนี้ดู เดี๋ยวอย่างชุดแรก
นะครับโค้ชบอกว่า
โค้ชจะให้โดได
อย่าไปกังวลมากนะครับ เลี้ยงไปยิงได้เลยนะครับไม่ต้องมาห่วงมาส่งอะไรกันมาก
เป็นกัปตันทีมเดี๋ยวโค้ชจะให้จ็อบโดไดว่าโดไดทำอะไร
เลี้ยงไปยิงได้เลย
ชุดที่สองโค้ชจะให้ ซูโม่เป็นกัปตันทีมได้ไหม
ยุงอ่ะมาเลย
อะไรนะลูก
โอเคครับลูก
เราต้องมาปิดประตูไม่ให้เขายิงเราจะไปอยู่ไหนก็ตามสมมติถ้าหลุดมา เราต้องมายืนตรงนี้ที่เหลือเห็นไหม3 คนเพื่อน จูริสยู ต้องมาแย่ง ทิ้งหน้าไว้แค่คนเดียวเชอร์แมทไม่ต้องอยู่ห่างบอลเยอะแค่นี้เขาไม่ mark เราเข้าใจไหม3 คนเนี่ยแย่งยังไงก็ได้พอแย่งได้อย่างแรกทำอะไรวะจิ้มไปข้างหน้าไกลๆ หรือวิ่งหาสมมติจิ้มไปเนี่ยเจอเชอร์แมทบอลเจอเชอร์แมททำอะไรตรงนู้นประตู คิดว่า ไม่เนี่ยเพื่อนจิ้มไปให้เราแล้วได้ลูกบอลคนเดียวเดี่ยวๆไปยิงฝั่งนู้นหนูจะทำอะไร เลี้ยงไปยิงใครก็ตามที่อยู่ตำแหน่งนี้เลี้ยงไปยิงเข้าใจไหม แต่ทุกคนต้องมาแย่งบอล
ตอนนี้ก็วอร์มมาแล้วนะครับ
ไม่ถึงไปแล้ว
ก่อนที่จะลงแข่งนะครับ ก็จะมี รุ่นเล็กเตะก่อนนะครับ นี่ของเรารุ่นเล็กก็วอร์มด้านซ้ายครับรุ่นโตวอร์มด้านขวาครับ วันนี้คนมาเชียร์เพียบนี่
เดี๋ยวค่อยมาถาม
วันนี้คู่แข่งของเรา3ทีมนะครับ ก็จะมีเสื้อสีขาวก็เป็นเจ้าถิ่น
พี่มด
รักบี้
เดี๋ยว
นะครับ International School ทีมผู้ปกครองก็นั่งนี่นะครับ Hospitality Tent ของทางเรา นะครับตอนนี้รุ่นเด็กก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับเอ้าอันนี้สองสาวคู่หู ไปแล้วครับไปครับไปครับเราตามน้องซูโม่ไปครับวันนี้จะยิงกี่ประตูแม่อัดฉีด500นะครับคุณตาอีก500รวมเป็น1,000เดี๋ยว ยิงเข้าแล้วมาเลี้ยงปลาหมึกย่างพ่อตอนเย็นด้วย ลูก500 <laughs> ครับตอนนี้การแข่งขันของรุ่นเล็กกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นครึ่งแรกนะครับสรุปว่าเราใช้ฝั่งละ6คนนะครับ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว เอาละ ใครก็ได้นั่นแหละดูได้ พี่พร้อม หนูออกซ้ายหน่อย
ของเราเมื่อกี้
ออกไปซ้ายหน่อย
ทางกัปตันทีมรุ่นเล็กของเราเลือก
พี่เพื่อนพี่เพื่อน
แดนนะครับ
โอเคเอาเลยไปดู
อีกข้างหนึ่งก็เลยได้บอลนะครับ
ไม่ยืน
เริ่มการแข่งขันแล้วครับมาดูนะครับ
ใครอยากเล่นเกมสุดท้าย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วย ต้องเอาชาวี่มา
ออกหลังไปครับ มาดูตอนครับ เปิดบอลขึ้นมาแล้วครับ
ไปโดเดอร์ไปช่วยพี่ด้วย โดเดอร์ไปช่วยพี่ด้วย อุ้มไปเรียกชาวี่กับเชอร์มาให้หน่อยให้มาเล่นรุ่นนี้แหละ โอ้ถ้าเล่นขนาดนี้ต้องพวกนี้ละ อย่ายิงอย่ายิงลูก
เฮ้ย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเคลียร์ลูกมาเคลียร์
เขา
มาเคลียร์มาเคลียร์
ขึ้นนำไปก่อนนะครับไม่เป็นไรครับเอาแต่ยิงสวยจริงๆลูกนี้ครับ
กรรมการเล่นกี่นาทีครับ10ใช่ไหมโอเค
10 นาทีนะครับ
ชาวี่เชอร์มานี่
ดูกันต่อครับ มาดูกันต่อครับมาแล้วครับ
การเล่นเหมือนที่สนามลูก
<laughs> มีเอาบอลมาด้วยเรียกโหดจัง เฮ้ยโอ้โห
ยังไปไม่ถึงข้างหน้าเลย เกมรับด้วยพี่พร้อม
โอ้โห
ไม่เป็นไรเด็กเล็กเด็ก
เริ่มเบียงบอลขึ้นมาใหม่ครับ
เข้าหาบอลพี่ยู
ช่วงแรกของครึ่งแรกโดนเขายังโดนเขาบุกอยู่นะครับ
ของเราไม่เคยเจอบอล ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
มั่วๆหน่อย ไปลูกเอาบอลลง เข้าหาบอลเข้าหาบอลเดินเดิน
กล้าเล่นกล้าเล่นลูกกล้าเข้ากล้าเข้า
ไป บูเลย
กล้าเข้า
ข้างหลังคนนึงแล้ว พี่พร้อมช่วยเพื่อนหน่อยลูกพี่พร้อมพี่พร้อมช่วยเพื่อนหน่อยพี่พร้อม
มาครับลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ยดูเด้อ
โอ้โห
เดี๋ยวได้
นะครับลำเลียงมาครับ เริ่มใหม่ครับโอ้โหยังอยู่กับเขาอยู่ที่เขาอยู่ครับยังไงครับเอ้าพลาดเองครับ
ลงไปหน่อยลงไปช่วยหน่อยพี่ยู
พลาดเองครับลูกนี้ เอ้ยไม่เข้าครับ
ลงไปช่วยด้วยลงไปช่วยด้วย ห้ามใช้มือไปช่วยโดเดอหน่อยโดได้หน่อยนั่นแหละจุลิตโอเค
เอาไปเร็ว โอ้โห
ไปกันเอง
เตะกันเลย
เอ๊บยูอย่ายิงยู
โอ้ย ไปครับแชวี่ไปก่อนแล้วครับ
จุลิตจุลิต จุลิตมานี่หรอก
แชวี่ไปแทนเซอร์แมท
จุลิตมานี่ จุลิตมานี่หรอกพี่พร้อมมานี่ก่อนพี่พร้อมมานี่ก่อนมาเร็วมาเร็วจุลิตมาก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง
เปลี่ยนตัวครับตอนนี้ขอเปลี่ยนตัวครับ
คนละฝั่งเชอไปฝั่งนู้นเชอ
ปกติเราเคยซ้อมกันอยู่แต่สนามในร่มนะครับแล้วก็
ไปฝั่งซ้าย โอเค โอเคกล้าเล่นเชอวี่
เป็นหญ้าเทียมพอมาเจอกลางแจ้งหญ้าจริง
ได้ไปเลย
เด็กก็จะเหนื่อยเร็วกว่าปกติ
หรือไปเอาน้ำมานี่ก็ได้ไปเร็ว อาตินกล้าเล่นเลยลูกกล้าเล่นเลย
บอลอยู่ไหนออกข้างไปเขาทุ่มครับ เขาทุ่มครับ ไปแล้วครับโอ้ทุ่มยาวไปเลยครับ
เยี่ยมมาก
โอ้โห
อยู่เล่นอยู่เล่นชาวี่ชาวี่อย่ากลัวชาวี่อย่ากลัวอย่ากลัว
โอ้โห
ใส่เลยชาวี่เอ๊บเบียด
ไปเลยไปเลย
เยี่ยมเยี่ยมไปชาวี่ไปต่อ ชาวี่ด้วย มาเกมรับด้วยอยู่กัดฟันนิดนึงลูกเดี๋ยวได้หมดยกมือเดี๋ยวโค้ชจัดการให้
โอ้โห
ไม่เป็นไรชาวี่เชิญเล่นกองหลังย้ายผ่านเดี๋ยวได้ โอเคชาวี่มีพื้นที่ไปไหนเติมไปเร็วอยู่
อ้าวสวัสดีครับ
หาจังหวะยิงชาวี่
มาแล้วครับ พอแชวี่มาโอ้โหแชวี่กับพี่เชอร์มานี่เกมเปลี่ยนเลยนะครับ
corner
ได้ corner ครับได้ corner
โดได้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 เติมขึ้นมาหน่อยโดได้โดได้ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยวิ่งลง
แชวี่เปิดนะครับพี่เชอร์ขึ้นมาเสริมนะครับพี่เชอร์ไม่มีคนปิดนะครับโล่งๆพี่เชอร์โล่งๆเปิดถึงไหมติดเขาครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
โดนยิงทิ้งมาอ้าวมีตัวยืนอยู่
ตินริมเส้นติน อยู่ย้ายบ้านเจอโอเค
อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังไม่ออกยังไม่ออก
แย่งอยู่ดีมาก
ไปเลยยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
ให้เสียงกันลูกชาวี่
ไปเลยไปเลย
ชาวี่ลงไป
แล้วโอ้ยลุดโอ้โห สกัดไปได้เปิดขึ้นมาแล้วครับสกัดมาได้แล้วครับแชวี่โอ้โหโดนเขาทิ้งมาครับ
พยายามเล่นไปข้างหน้า
มาครับไปแล้วครับได้บอลแล้วครับ
เอาตินกล้าเล่นลูกชาวี่ข้างบนชาวี่ข้างบนข้างบนลูกข้างบน
โอ้โหพลาดเองไม่เป็นไรพลาดเอง ไปแล้วครับ
แย่ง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 จากเท้าก็เลยลูก
อึ๊ด ออกหลังไหม ปล่อยออกแล้วครับออกหลังออกหลังโม่ลงมาแต่เมื่อไหร่เอามาครับมาดูซูโม่กันด้วย
ซูโม่ออกไปฝั่งนู้นเลยลูก
ซูโม่นี่แม่อัดฉีดลูกละ500คุณตาเติมอีก500นะเป็น1,000นะครับ ซูโม่บอกว่าเดี๋ยวได้ตังค์จากคุณตากับแม่มาเดี๋ยวจะมาเลี้ยงปลาหมึกย่างพ่อตอนเย็น
เดี๋ยวทำไมมาคนเดียว มี สู้เหมือนกันไหม ขึ้นไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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  ชาวีทุ่มแล้วครับ หาช่องว่างซูโม่หาช่องว่างอย่าไปยืนกับพี่เชอแยกกันกับพี่เชอ
ข้างหลังไม่มีใครเลยอย่าให้เสียบอลนะลูกอย่าให้เสียบอล
ไปเลยซูโม่ไปเลย
ซูโม่กล้าเล่นเลยลูกไปไปไป ชาวีดูตัวหลัง
ยิงทิ้งมาจับทันไหมออกหลังก่อนเอาละครับเรามาดูครึ่งหลังกันนะครับของรุ่นเล็กนะครับตอนนี้ทีมเราอยู่ทางฝั่งขวาของหน้าจอนะครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับ
อยู่ไปพัทยาไหมเออ ไปโรงแรมเหรอเออไป ไหนอ่ะ
ไปแล้วครับ
ไป
ไปแล้ว
โรงแรมที่พัทยา ใช่เหมือนกันเนี่ยเราจองห้องเดียวนะ เราจองห้องข้างๆสกายเลย
ฟาว
สกายอยู่หมู่บ้านเดียวกับ
เราได้
ข้างๆสกาย
อันนี้เราได้นะครับ
บ้านอยู่ด้วยกัน
มาเตะ
บ้านอยู่ข้างๆกันน่ะ
ฝรั่งมาเตะ
ใช่ไหมจองโรงแรมชื่ออะไร
เกี่ยวกันเมื่อกี้
ไม่รู้ ชื่อหายากชื่อยาก มันอยู่ใกล้ๆสเปซ
แชวี่กำลังจะเปิดแต่อยู่หลังกันหมดเลย
แต่เซ็นเตอร์พอยต์สเปซ อ๋อแต่ข้างๆมันมีแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ด้วย แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์อ่ะไปแล้ว
อย่ายืนเฉยหาช่อง
แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์อ่ะเราไปแล้วดูไหมมันมีลมไหมไอ้ตัวเนี้ย
ไปแล้วครับ
วิ่งไปแล้ว
มานิดเดียวนี่ไง เพราะว่าอะไรแบบนี้
เอา
อันนี้มีลมไหม
เตรียมตัวลงนะ5 นาทีโค้ชบอก สีแพนกำลังทุ่มนะครับคุณพ่อยืนชี้นะครับทุ่มไปทางโน้นทุ่มไปโน้น ไปแล้วครับสกายซีแพน โนเนียโนเนียอยู่ตรงนั้นนะครับริมเส้นทางด้านขวา เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ชาวิ
โอ้โห
เราเอา5-5ดีกว่าไป ตอนนั้นมันไม่ได้พังแมทที่ว่ามันพังใช่ไหม เพราะมันดับเลยแต่สรุปโลแบตเตอรี่ใช่
เออโอ้โห
นี่คือเวลาการเรียนที่ถูก
มาแล้วครับสกายโอ้โหสกายโดนกระแทกไปนิดนึง
และนี่คือเวลา
เอาไปแล้วครับ
เรียนที่ถูกต้อง
เยี่ยมไหมเบิ้ล ไม่กลัว
ไปแล้วสกาย
เยี่ยม
โอ้โหโอ้โหคนนี้เบอร์32
เสียงไม่เหมือนกัน
ไม่ธรรมดา เฮ้ยโอ้โห
ใครอยากได้ พัดลมบ้าง อยากเล่นนะเนี่ย
ไปแล้วครับไปแล้ว
สกายโอเคดีมาก
เอ้าสกาย
แม่อยู่เนี่ย
ไป กันแย่งได้นะ
เด็กที่ตอนที่แย่งกัน
ชาวี่ข้างบน เลี้ยงก็ได้นะ
พันยัน
มีพื้นที่ก็เลี้ยงมีพื้นที่ก็เลี้ยงมา
ชาวีไปเลยลูก
มีใครจอดบอลให้หน่อยพัดลม
ไปแล้วเมลเบิร์น
กายแย่ง
อ๋อไม่เอา
กายแย่งต่อดีมากสกายเยี่ยม
ไก่ย่างอีก
แกะออกก็ได้
ไก่ย่างพี่เบิร์ด
เมเบิล
ไปเลยไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
พี่หมิงกรรมการ
โอ้ย เมลเบิร์นเปิดไปแล้วครับเอ้ยโอ้โห
สกาย
ร้อนแล้ว
นี่ไงบอลมาหาเขาแล้ว
ไปยิงไก่อีกไป
เข้าหาบอลเข้าหาบอล
การแย่งเขาแย่งไปยิง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อ
อ๋อเด็ก1 ขวบ
กันเอาไว้อยู่เอาไว้อยู่กัน ชาวี่เดินออกมาหน่อยนิดนึงเดินออกมานิดนึง
เราเลยเพื่อน
โอเคดีมากชาวี่โอเค
คอนเนอร์ ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยใหญ่หลุด ใช้ความใหญ่ เมเบิลดีมากนั่นแหละ
<laughs>
ดี
ไป
เอาวะเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรลูกเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ทางเดียว
กันจัดเลย กันจัด ชาวี่เดินออกมานิดนึง
การอย่าไปบังเพื่อนตัวเองดิบังสีแดงดิ บังสีแดงไว้
เข้าหาบอลพี่กัน เดินระวังโดนอัดนะกัน ใหญ่ออกลูกใหญ่ออก
เออ
โอเคกันมาพัก
ยิงกับพี่ไอ้ดูพี่คน
เปลี่ยนคนเปิดครับ เอ้า ลูกสูตรลูกสูตร
เราต้องป้องกันให้ได้เหมือนชาวี่นะ
หมด
ชาวี่เปลี่ยนเชื้อหน่อยอยากโดนอัด
ฟาว
มา เตะไหมซีแพนเนี่ยใครซื้อซีแพนโอเคซีแพนพลิกไปหน้าประตูลูกการเล่นเลยการเล่นเลยซีแพนลูกเบียดได้
โอ้โห
อุ้ย ต้องเอาแย่งหน่อยโชว์รองเท้าหน่อยพี่โปรด เฮ้ย เฮ้ย เอาออกมาแงะออกมาแงะออกมา อย่าให้เขายิงอย่าให้เขายิงพี่โปรด ใช้รองเท้าให้เขาแสบตาแฟบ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  <laughs> เดินขึ้นมาหน่อยเชอ เตะแรงที่สุดตึงถึงหน้าประตูได้ไหมซีแพนขึ้นมาเมเบิลขึ้นมาอีก แรงและ เฮ้ยได้ยินนี่
มาแล้วมาแล้ว
เมเบิล เฮ้ยยิงประตูตัวเองหน่อย เข้าหาเมเบิลแย่งเมเบิลแย่งเมเบิลเอาไว้ หาโอกาสยิงไม่เป็นไรซีแพน มาเกมรับเกมรับ เชอเอาอยู่เชอเอาอยู่
เออ
เฮ้ยฟาว เล่นผิดคนแล้ว เชอลุกขึ้น
เออ
เชอลุกขึ้นใหญ่เขายิง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ
โค้ชอยากไปเล่น
ไอตัวนี้เล่นเป็น
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โหเต็มเลย
โอ้โห
เต็มเลย
เออเออเออ เออ ปล่อยออกปล่อยออก
เล่นไปหน้าประตูซีแพนรอ
โค้ชอยากไปเล่นแล้วว่า
<laughs> เดี๋ยวรุ่นเล็กมากันหลายคนต้องเจ็บเหยียดกันลูก
เอาวิ่งเลยพี่โป๊ต
พลิกไปเล่นข้างหน้าลูก
หมดเวลา โอเค
ไปเข้าแถว
เข้าแถวเข้าแถว
ทั้งหมด เบอร์8เล่นดี
มาครับมาครับแต่มือแต่มือหน่อยแต่มือ
การน้องสิพี่เขาไปไหนแล้ว
เบาๆเบาๆเบาๆลูกเบา
ไปเดินไปขอบคุณโค้ชเขาด้วยไปเร็วทั้งหมดเลย
ไปขอบคุณโค้ชด้วย
ชาวี่นำไปเร็วขอบคุณโค้ชด้วยไปเร็ว
แถวเฮ้แถวเฮ้
ตกใจนะอย่าดัง
แถวเฮ้ล้างหมดตัวล้างหมดตัวมาแล้วขอบคุณครับ
โอเคเยี่ยมมาก
1 2 3
สนใจเรียนฟุตบอลกับเรานะคะ 0866039393 ค่ะ